สวัสดียามบ่ายจ้า
จ้า
สิเฮ็ดอีหยัง
เป็นหยัง
เป็นเป็นหยังแล้วก็พริกค่ะ อ่า
Chef Jay cannot wait. Need to be fast.
ค่ะ
Wow.
สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับช่อง PloyJay Story นะคะ
Chef Jay. Salt.
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง อี พี นี้ทุกคนสิเห็นอันผู้บ่าวข่อยนี่เรามาเฮ็ดกับข้าวนะคะ ทุกคนเป็นจังใดแน่พี่น้องทรงคือบ่เป็นเชฟพอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อี พี นี้พลอยก็ต้องขออภัยหลายๆค่ะ เพราะว่ามีทั้งเสียงพากย์และก็เสียงสดเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็คือเก่าจ้ะพี่น้องมาพ้อกันในครัวนะคะเนาะสองมื้อติดแล้วมื้อนี้ได้ลงครัวนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นฝรั่งแล้วเฮ็ดจ้ะวันนี้นะคะเราก็จะทำเมนูพาสต้าค่ะทุกคนเฮ็ดเมนูแบบตามมีตามเกิดนั่นล่ะจ้ะทุกคนคือเก่านั่นล่ะค่ะจักหน่อยก็สิตั้งชื่อครัวว่าตามมีตามเกิดค่ะเพราะว่าอยากใส่หยังก็ใส่ใส่ลงไปเลยพี่น้องเฮ็ดกับข้าวบ่มีผิดบ่มีถูกดอกค่ะเฮ็ดให้มันถูกปากเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะ เป็นพาสต้าเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าพาสต้านี่ใส่อันไส้กรอกพี่น้องเอ้ยพลอยบ่เคยเห็นใส่ไส้กรอกอันอีสานบ้านเฮาแม่จ้ะไส้กรอกตามตลาดที่เขาขายสิบบาทสิบเอ็ดบาทนั่นนะคะพี่น้องอืมญาติพี่น้องพลอยมาขายพลอยก็เลยได้ซื้อจ้าบัดนี้เราก็เลยว่าเออเอามาอบนะคะ อบเสร็จแล้วก็จะมาผัดใส่พาสต้านะคะเว้าก็เว้าครัวบ้านนี่ก็เป็นครัวตามมีตามเกิดคือจังหวานี่แหละจ้ะพี่น้องนี้พลอยกับแฟนนะคะ ทุกคนบ่หิวข้าวเลยค่ะ ชอบกินอาหารที่เป็นเมนูเส้นๆนะคะ ผัดหมี่ผัดไทยสปาเกตตี้อะไรไปแบบนั้นนะคะทุกคน กระเทียมค่ะ
Also, I think our sausages are ready.
Homemade
These are sausage. These are homemade. Our uh, yeah, friends have made this.
Cousin.
Cousin, uh, olive oil.
โอเค
I think I put this here lilac. All right. Garlic chili now here.
วันนี้เชฟเจมานะคะ เชฟเจวันนี้เชฟเจด้วยค่ะ เชฟเจ กระเทียมค่ะทุกคนใส่ลงไปเลย ใส่กระเทียมลงไปแล้วจ้ะเนาะไปเยอะๆอร่อยค่ะค่ะจะได้หอมแล้วก็พริกค่ะ อ่าโอเค Smell first not yet put
Yeah, not yet. Soon.
เชฟตีกันแล้วพี่น้องเชฟตีกันแล้ว
Chef Jay cannot wait. Need to be fast.
ตอนนี้เชฟตี กันเลย
You think not too hot?
Not too hot นี่แหละโอเคเลยให้น้ำมันมันหอมจักหน่อยพี่น้องใส่นี่เพิ่มใส่เพิ่มได้จักหน่อย เอาเขาใส่จังไงล่ะบัดนี้โอ้นี่
นิดหน่อย
พี่น้อง วันนี้เชฟสองคนนะคะโอเค ให้มันหอมก่อนนะคะเหมือนเราผัดเอ่อข้าวผัดอะไรอย่างนี้แหละทุกคนให้มันหอมก่อนเนาะให้มันเหลืองก่อนพี่น้องโอเคค่ะ
All right, we can Now this.
ขั้นตอนนี้ค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นสูตรของแฟนเนาะพี่น้องก็บ่แม่นสูตรดอกจ้ะแล้วก็แบบอาศัยเฮ็ดแบบว่าเป็นน้ำสต๊อกนะคะ ก็คือว่าต้มเส้นพาสต้าเสร็จนะคะ แกก็จะเอาน้ำที่ต้มเส้นนี่แหละค่ะทุกคนใช้ mix mix กับเครื่องพาสต้านะคะ ให้มันมีความ texture ที่หอมนะคะ แล้วก็มี taste ที่อร่อยมากนะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือสามารถเฮ็ดได้เลยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ อันนี้พลอยจะใส่พริกแค่สองเม็ดนะคะ เป็นพริกแห้งค่ะ เพื่อมีความแบบความหอมของพริกแห้งนะคะ พี่น้องจ๋าพลอยมีเรื่องเล่าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะตอนที่แฟนเนี่ยมาอยู่ไทยแรกๆแฟนนี่แล้วกินพริกได้เบิดเลยจ้ะกินพวกอาหารเผ็ดรสจัดนี่กินได้ แต่พออันอยู่ประมาณห้าหกเดือนนี่แล้วกินบ่ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็คือกินบ่ได้นะคะ กินได้แค่แบบเผ็ดนิดๆหน่อยๆนะคะพริกสองเม็ดหนึ่งเม็ดเต็มที่แค่นั้นนะคะ จากนั้นนี้ก็คือกินไม่ได้นะคะ ทุกคนเป็นแล้วเผ็ดแล้วบอกว่าท้องปั่นป่วนนะคะ ก็คือท้องไม่ค่อยดีแล้ว แล้วก็เคยถามพลอยนะว่าฉันเป็นอีหยังเนาะคือฉันกินเผ็ดบ่ได้จังซี้แหมค่ะพลอยก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นกับร่างกายจังซี่เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็เข้าใจค่ะ เพราะว่าเขาเป็นอันต่างชาติแหมจ้ะเนาะพี่น้องจ้าแล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งนะคะ หลังจากที่แฟนพลอยเป็นไข้เลือดออกนะคะเราก็บ่ค่อยหิวอาหารไทยเลยค่ะ หิวแต่อาหารที่เป็นบ้านเราเนาะฝรั่งแหมจ้ะพี่น้อง เราสิมักเฮ็ดอาหารฝรั่งนะคะ มากขึ้นแล้วก็กินอาหารบ้านเรานี่มากขึ้นหลายขึ้นค่ะ ปกตินี่ช่วงที่เรามาอยู่ไทยแรกๆนี่เรากินอาหารไทยทุกมื้อเลยค่ะ พี่น้องแล้วว่า เราบ่คิดฮอดอาหารบ้านเราเลยจักเม็ดจ้ะพี่น้องนั่นล่ะ ตอนนี้คิดฮอดอาหารบ้านเจ้าของค่ะ กินเกือบจะทุกมื้อเลยจ้ะ
Simple อร่อย
ว้าว Simple is the best.
Simple is the best.
นี่นะคะทุกคน สปาเกตตี้อันใส่ไส้กรอกบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องเราเฮ็ดเนาะ
Should we take this on the table? This whole
อย่า พี่น้องคุณเราจัดเตรียมเนาะจัดเตรียมผ้าเขาวให้กินเนาะพี่น้องเนาะเอาออกก่อนซอยเขาก่อนวันนี้เอาน้ำให้เรากินก่อนพี่น้อง เชฟใหญ่ เชฟฟินแลนด์ Come from Finland.
Yes.
อืม
Home chef.
Home chef.
Not business me.
เป็นตาแซ่บบ่จ้ะเฮ็ดตามมีตามเกิดเนาะ <laughs> เราก็ฮู้จักคิดเนาะเอาไส้กรอกบ้านเฮาพี่น้องมาใส่ในนี่เนาะไส้กรอกอันสิบบาทนะพี่น้องจ้ะได้เรื่องอยู่คนนี้
ปะกินข้าว
มาจ้ะ
กินพาสต้าพาสต้ากินกินพาสต้า
กินพาสต้าวันนี้ไม่กินข้าว มาพี่น้อง อืมอร่อยค่ะ อร่อยมาก หอมกระเทียมมากค่ะ
Garlic chili. Enough, yeah.
จ้าพี่น้องพลอยกสิมาชี้แจงเนาะจ้าเนาะอันที่ว่าคลิปที่แล้วที่เป็นปอเปียะแล้วมีคนบอกว่าห้ามเอาของร้อนๆไปใส่ในตู้เย็นเลย อันนี้พลอยทราบดีขอขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องพลอยอันมันเป็นคลิปตัดต่อเนาะจ้าเนาะมันก็เลยดูอันติดต่อกันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อโดนแล้วก็บ่ค่อยร้อนแฮงปานใดดอกจ้าก็เลยเอาไปใส่ในตู้เย็นเด้อจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายจ้า
จ้า
มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดอีหยัง
เป็นหยัง
เป็นเป็นหยัง มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดโรตีเนาะจ้ะเนาะ
From Makko. Loti party. Ti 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 di di.
โรตีอยู่แมคโครค่ะ เราตั้งกระทะก่อนนะคะทุกคน มันจะเป็นแผ่นแบบนี้
นี่ butter Australia.
อันนี้ เรา
Very good.
เราจะใช้เนย มีอ่าอะไรนะ อันมีน้ำตาลแล้วก็มีไข่ก็คือจังเขากินโรตีนั่นแหละค่ะ มานี่ เราใส่น้ำมันลงไปเนาะทุกคนเนาะ ใส่น้ำมันนะคะ ทีนี้เราจะแกะกระดาษออก แกะอันพลาสติกนี่ออกเนาะ นี่ค่ะทุกคนก็สิเป็นแผ่นจังสี่เนาะ แต่ว่าแนะนำให้เอาออกมาทิ้งไว้ก่อนสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ทุกคนมันจะได้บ่ต้องแข็งแบบนี้เนาะ
Make espresso. Espresso coffee. Cafe espresso.
ว่าแม่นไปเปิดร้านกาแฟเนาะโอ้
โอ้ย
เครื่องเฮ็ดกาแฟพี่น้องเอ้ยเนาะจ้ะ เราซื้อมาเนาะพี่น้องซื้อมาตั้งแต่อันอยู่บ้านหลังเก่าจ้ะ
จ้า
แต่ว่าไอ้เครื่องตัวเนี้ยบ่ค่อยได้ใส่จ้ะ ใช้แค่ทำเอสเปรสโซ่นะทุกคน แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วก็เอาลงกระทะเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน เราก็จะใส่เนยใส่น้ำตาล แล้วก็ไข่นะคะ ทุกคน โอเคค่ะบัดนี้เขาก็สิมาพริกเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่ารอก่อนอ่ะแบรนด์นี้นะคะ ซื้อได้ตามแมคโครอร่อยมากค่ะทุกคน
อร่อยอร่อย
อืม <laughs> อาโร่มื้อนี้ม้าบ่ได้ผักนะคะแต่ว่าหนึ่งวันกับพลอยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ถ้าวันไหนพลอยว่างจริงๆพลอยก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวรอก่อนค่ะ ตอนนี้เริ่ม แป้งเขาเริ่มโอเคแล้วค่ะ ทีนี้เราก็พลิกเลยค่ะ นี่ค่ะ
Wow. Professional.
<laughs> Professional เหรอ
Professional because not first time
อื ม
and not last time.
Forever
<laughs>
อ่ะ
Bill Simpson. Rikas Bill Simpson. Nit noi, not too much.
A little bit.
Mm, a little bit.
<laughs> เราซื้อตัวนี้มาไว้เลยนะคะ ที่ห้างแมคโครเนาะซื้อไอ้แผ่นแป้งตัวนี้มาไว้ได้เลยนะคะ โอเค
Mm.
อันดับต่อไปนะคะ ใส่เนยค่ะ ทุกคนใส่เนยลงไปเลยเนาะพี่น้องเนาะสิใส่หลายใส่น้อยก็แล้วแต่เลยค่ะ แล้วก็ไข่ลงไปค่ะ เอาไข่ลงไป นี่พี่น้อง นี่ค่ะ วันนี้เขาก็เอาอันน้ำตาลลงไปเนาะสิใส่หลายใส่น้อยก็แล้วแต่พี่น้องมักเด้อพี่น้อง อันนี้เฮ็ดให้คุณยายเนาะ คุณยายเราก็สิมักหวานหวานแน่ผู้เฒ่าแน่จ้ะ
Looks good.
เห็นบ่บัดนี้เขาก็พับเลยจ้ะ พับเลย นี่พี่น้อง พับเลยเนาะ
เออสวย
สวยไหม
สวย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงพี่น้องแต่แซ่บบ่นี่แหละค่ะโรตีนะคะ โรตี นี่ทุกคน อร่อยมาก ทุกคนไปหาซื้อได้นะคะ How much ประมาณสองร้อยบาทหรือเปล่าพี่น้องเพราะเราจำไม่ได้เนาะ
Two hundred.
เออสองร้อยบาทหรือเปล่า two hundred หรือเปล่า
How many here? Twenty. Twenty. Twenty pieces here.
มียี่สิบ
Yes. It.
ยี่สิบแผ่นพี่น้องยี่สิบแผ่นนะคะ
So ten baht per.
ก็สิบบาท
สิบบาทหนึ่ง
สิบบาทต่อหนึ่งแผ่น
อืม
เออสิบบาทต่อหนึ่งแผ่นเห็นไหม นี่ค่ะ น่ากินไหม
Chef Finland, Chef Thailand.
ลูกอร่อยไหม
อร่อยอืม
อืม
ผมชอบ
ผมชอบผสม
ฝรั่งชอบ
เออ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่ค่ะ อันพอเห็ดสามอันเนาะ เอาไปให้คุณยายนะคะ กับคุณทวดเนาะ กับแม่ยายจ้ะ เราทำสปาเกตตี้นะคะ ตกบ่ายมาทำโรตี
อืม Lunch.
We eat what we eat spaghetti
Isan sausage, garlic spaghetti.
and afternoon we eat
Roti.
roti and coffee.
Coffee espresso.
อร่อยมากค่ะ ทุกคน เนยนี่อร่อยมากนะคะ ทุกคน เนยไอเนี่ยไอของออสเตรเลียเนี่ยทำไปคุยไปนะคะ ช่องนี้เข้ามาอย่าซีเรียสนะคะ ทุกคนเข้ามาให้ enjoy สนุกสนานกันไปนะคะ
ไม่ซีเรียส
อืม Channel PloyJay Story ไม่ซีเรียสนะคะ not serious. <laughs> You need to enjoy life. If you serious, you look old.
Yeah. <laughs>
Yes, this you can read in the Google.
In Google.
Yeah, Google. If you serious นะ make you very tired and
Look old.
because Ploy and Jay uh we make video, we no need people to serious. ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อสะดวกต่อการกินนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยค่ะ
Thanks for watching from Ploy's and Jay's Kitchen.
Thank you for chef from Finland. ขอบคุณค่ะ
ครับผม
<laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ อี พี หน้าเนาะจ้ะเนาะสำหรับอัน อี พี นี้พลอยก็ต้องขอบคุณหลายๆจ้าหวัดดีจ้า
จ้า